กับข้าวมาแล้วทุกคน กับข้าว กินอยู่บนเถียงนา เถียงนาน้อยเย็นสบายพี่น้อง ถามว่านอนหลับจักตื่นแล้วอัน
สบายดีพี่น้อง
ขี้คร้านขึ้นไป เพราะว่าฝั่งนั่นน่ะ มันไกลเนาะ เป็นกิโลพุ้น ดำนาอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นเลยบ่ขึ้น ก็เลยเฮ็ดกับข้าวแล้วเอาลงมาส่งฝั่งนี้อีก สวัสดีตอนเที่ยงท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า กับข้าววันนี้ก็นำเสนอเมนู ผัดกะเพรากุ้งหมู บ่ได้มีแค่นี้เนาะ เบิ่งในผัดกะเพรากุ้ง
ผักพริกเข้าเป็นคน
เอาหม้ออันนั้นมาดู หม้ออันรสสองมาตั้ง กับข้าวเมนูอาหารจานเดียวท่านผู้ชม เมนูเดียวเนาะมื้อนี้ แล้วก็มีของหวานพร้อมเลยพี่น้อง เมนูของหวานบ่มีก็จะเป็นแทน แตงไทยรสช่องเนาะ เอาบ่วงมาดู
หอมหวาน
แตงไทยรสช่อง หอมหวานนะผู้ชม หอมหมักแตง หอมกะทิ อันนี้จะกิน นี่ เมนูของหวานของเราก็แตงโมก็มี น้ำโค้กน้ำส้มพี่น้องจ๋า ถึงจะเล็กๆ แต่ว่าอร่อยแน่นอน บรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง
มา มาพี่น้องกินนำกัน
แบบว่าอันมีแต่ครอบครัวเฮาก็เลยแบบสบายสบาย
แม่น
ถ้าว่าจ้างคนงานหลายนี่กดดันเด้ ต้องพาเขาเจ้าขึ้นแต่เว็นพร้อมเนาะ ปกติก็ 11 โมงครึ่งก็พาเขาเจ้าขึ้นแล้ว บางทีกับข้าวก็เฮ็ดบ่ทันก็กดดันอีก
บ่ายๆ
บ่ไหว
ลงอีกแล้วบ่ายนะ บ่พักบ่
เออ บ่ายโมงครึ่งก็พาคนงานลงอีกเนาะ เมื่อเจ้าของเร่งรีบ เฮ็ดกับข้าวก็บ่ทัน คันคนงานหลาย อันนี้กินต่อเฮาบ่ยากเนาะ ดำนาบ่แล้วไฮ่ก็ดำจนเที่ยงจนบ่ายก็ได้
ทำจากลง ทำจากขึ้นพี่น้อง
อยากกินตอนไหนก็กิน อยากลงตอนไหนก็ลงเนาะ มื้อนี้กินข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวขึ้นมาแต่เช้าก็ยังอยู่ นี่ กินข้าวผัดกะเพราเสร็จกับมีตบท้ายด้วยของหวาน แตงโมเย็นๆ ก็มี ดำนาได้จักไฮ่มื้อนี้ ดำนาได้ 3 ไฮ่ มันมีแต่ไฮ่ยาวๆ พี่น้อง
จ้างเด้อพี่น้อง ปีแล้วนี่จ้างคนก็ได้ 3 ไฮ่ปีแล้วเนี่ย ค่าเพลนะ ในช่วงนี้แหละ แถวนี้แหละ ได้ 3 ไฮ่คือ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ดำเบิดมื้อเนาะ เดี๋ยวรอบแลงก็ลงอีก เพราะว่ามีแผนกลกกล้า จ้างเขาเจ้ามาลกกล้า ยายอินต้วนมาลกกล้าให้
เดี๋ยวจะรอดนะ
พี่สาวเจแสแดก จักเราก็สิได้หลายแล้วแหละ
เรามาลกกล้าเหมือน
จนเรามาลงลบรอบสองเลยนะ แล้วมากินข้าวอยู่เฮือนเรา
เออ
เดี๋ยวแล้วนะ
เพิ่นมาเพิ่นก็มานั่งกินของหวาน เพิ่นเมือกินข้าวอยู่เพิ่น เพิ่นบ่กินผัดกะเพราเพิ่นว่า
แล้วเราลกผู้เดียวแล้วนะบ่
คืออย่ารอบบ่ายคนงานยายรุ่นสิมาลกให้
ได้ร้อยปลายแล้วนะ ขับเช้าแล้วลกไว
กล้าปากกาลกง่าย
มา มาพี่น้องกินข้าวนำกัน อันผู้เฮ็ดก็บ่ค่อยได้กินข้าวเด้อ เมื่อยนะว่า คันเฮ็ดกับข้าวอย่างนั้นบางทีเมื่อย ก้มงอกๆ อยู่ในครัวผู้เดียว เออ นี่ของหวาน แตงโมสุกๆ น้ำส้มน้ำหวานมีพี่น้อง แช่เย็นมาอย่างดี
ไปมันเข้าเย็น
บ่ได้ตัก บ่ได้ยังๆ ในหม้อ ผัดกะเพรา
นี่ก็ดี
ไปกินแล้ว
กินแล้วนอนที่เลย ตื่นมาไถนาดำนาต่อ นอนบ่ทำ
ขนาดปกบ่าย 3 เด้อ
บ่แล้ว บ่ได้ยากเฮ็ดกิน ยามแลงเฮาขึ้นมื้อก็กินนะ
กินข้าวแล้วก็นอนนี่พักผ่อน ตื่นมาก็ลงเดือนแจ้งลงแต่ตี 3 พุ้นทำ ตื่นมาตี 3 เห็นแสงฮวนๆ อยู่กลางทุ่งพุ้น
ขนาดเขาผูกเปอยู่คือพุ้นแหละ
ตื่นมาปัญหาใส่บ่เห็น บ่ ผัดกะเพรา กินง่ายๆ แต่ว่าคันมีแต่ครอบครัวเจ้าของนะมันกินง่ายพี่น้อง เฮ็ดเมนูเดียวแล้วก็แล้วเนาะ มีแกงปลาก็แกงปลาจบ ถ้าเฮาจ้างคนงานต้องเฮ็ดหลายอย่างเด้กับข้าว สองอย่างสามอย่าง
ของป้าแซงได้หลายไฮ่บ่ไหม
หลายปานใด
เราก็พาคนงานเราขึ้นตั้งแต่ 10 โมงกว่า
เราไปหาให้
ห้าก็ 10 โมงเราพาขึ้นแล้ว
อ่ะ แล้วเขาก็ลงก่อนเนาะ
เขาลงตี 5 ว่ะ
เช้า
แต่เราแล้วให้นะ เราก็ขึ้นเลยให้ต่อไปเราก็บ่นะ นี่เราจะพาคนงานเราลงแล้ว มันบ่าย 2 โมงอ่ะ
บ่าย 2 ไปหาเหงา บ่เชื่อ
เย็นดีพี่น้องอยู่นี่เถียงนี่มันลม
เที่ยงนี่นะ
ลมแฮง
คืนนี่บ่หากางมุ้ง ลมแบบนั้น เมื่อก็บอกเต้นลงมาให้นะ ว่าสินอนกินได้
ลงมาก็จังถือลงมานั้น อาบน้ำอาบน้ำกินข้าวแล้ว
ท่านเข้า
เอาอีแม่สินอนนี่บ่
บ่แล้ว นอนเถียงกันเนี่ย
ไล่ไปไล่ให้นอนเถียง
ยังบ่ได้นอนตื่น ลงมาตัวเองสิมายังนอนโผล่นะ
มาปลุกแล้ว
โผล่แล้ว
เจ้าสิกล้านอนอยู่ทำ หึ กล้านอนอยู่
แต่อยู่เรื่องมีผากะจิกหัวกู
ยังก็
ขนาดนอนอันเถียงมีผาก็ยังนอนจิกหัวซุมื้อเพิ่นว่า เอาผ้าห่มกวมหัวซุมื้อเพิ่นย้าน
อันนี้ยังบ่มีผาบ่ โล่ง อันนั้นจังเย็น
บ่มีผาแฮงแล้ว แบบว่าอีหยังมาเฮาก็สิได้แนมเห็น
แนมเห็นแต่มันเขามากินได้บ่
อีหยังสิมากิน มันก็ย้านคนคือกัน มันสิมากินหยังอีก
ได้บ่
ย้านผีปอบ
ปานเคยเห็นผีปอบ
จะโตยังไงผีปอบ
ตามพ่อเจ้าเคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่
พอเห็นแต่ผีโพง ผีปอบเขาก็
ก็ผีโพงตามันแดงมันบอก เห็นพ่อไปถ่ายแล้วนะ
ตามันสีฟ้าคือตาแมวนี่ ไปเห็นอันนี้นะกว่าน้อย
ตามันโฮนๆ มันส่องหากิน ก็แน่เบิ่ง
ไฟ
ส่องไฟใช่แบบว่าย่างก้มเป็นคนนะ
ไฟมันออกนะ บ่ได้ออกในตาได้ ข่อยเบิ่งคักแล้วนี่ ข่อยนั่งในแจให้หน้าในต่อนี่ อยู่ในกกหวาน ออกในดังนี่ คือไฟแช็กนี่ อยู่ตาไปตานั่นคือตาแมว ตาสีฟ้า พอบีบไฟตรวจฉันตากึ่งใส่ข่อย ตายโลดกูบาดนี้ คือตรวจเห็นเขาเล่าว่าคันเป็นเรื่องไฟใส่มันน่ะมันสิแล่นต่ำตาย ปิดไฟตับ มึงอย่ามาทางนี้เด้อเสี่ยว กูจะขึ้นเถียง หิวก็บ่ดังเลย ย่านนะ นี่มันลงไปฮอดกกหวานนี่ นี่มันหินๆ แต่เอ้ยเมยยังบ่ทันได้เกิด แม่ถือผ้าเอ้ยเมย พ่อไปใส่เบ็ดอยู่บ้าน พ่อออกมา 4 ทุ่มครึ่ง พ่อมาฮอดนั่น
ให้
สวนกกล้วยนะ พ่อแนมมาเห็นแล้วพ่อว่ามึงสิไปลักตีผีผู้มันลักกินปลาในลี คือแหลม
สิไปลักตี
มันมาคงค่ายบ่กล้าถือ
กินของหวานบ่กินหมกโม
มันมีปืนมันยิงเหรอ ข้าหันแล้วก็บ่เห็นเลย จนนี่ลงกรุงเทพฯก็บ่ได้เห็นอีก
กบคือกันบ่ อิ่มเลยสิบ่มอง
มาแล้วปีกายนี่นี่นี่เอาบัวจิงทองเห็นในกอกคำ
เอาน้อยนึงจ้ะ
เอาหน่อยหนึ่ง
งง
เอาพอไม่แห้งไปกินยาได้
มื้อแลงเลยทำเจ้านอนอยู่เด้อ เขาสิเอากล้องให้ตัวหนึ่ง
ไว้ถ่าย
เจ้าก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็นอนบัดนี้
ไปถ่ายไปพิสูจน์ว่าตัวผีมีจริง
ตัวผีจริง
ตั้งกล้องไว้
หมอดำกับบัวจิงทองเห็นในกอกห้อยปันพอกันไปก็บ่ทันแล้ว เสือไปใส่แล้วนะเดียวกันแล้วบ่พอเห็น
อืม
จำไอ้เพิ่นนี่เป็นคนมันพอเห็นนะ ผมยิกยิก จนมาถามแม่เจ้าว่าแค่นี้มีไผเป็นทหารต่อ เป็นคือโตคนยามไปยงยง ทาแป้งมันโลกกระโต หัวโลน
ใช่เลยไอ้เพื่อนมาหลอก
การที่เห็นผีบ่ได้เห็นง่าย
เออแม่นเด้อ
อิ่มแล้วพี่น้อง
ๆผู้ใดเห็นผีแล้วโชคดีแล้ว
โชคดีโชคไหล พี่สิได้ขาดิ
ผีมันก็ย้านคนเหือ
มันก็โป๊กคือกันน้ำเห็น
เอาเพียงขยะ
เห็น
ป้ามันอยากให้ได้เยื่องไผ่ใช่มันปากก็ ปากเขียวยุ่ง
อืม หวานหวานหมากโมเนาะ
เขากินจังมีแฮง
เขากินก็ไม่แห้ง
กินมั่ว ของหวานนี่ก็มี
เอากินแล้วมีแฮง
น่าจะกินหน่อยนึง
อยากกินลาย
เวลาเฮ็ดงานเมื่อยๆพี่น้องเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะเฮาก็แบบว่าอยากกินของหวานๆเย็นๆแบบอาหารที่แบบ
บ่ได้
อันนี้เนาะมีแฮง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วอดอยากนี่แฮง
แห้งเมื่อย แห้งเมื่อยแห้ง
แซ่บเลย
หวาน
หวานหมด
หวานครับ
ไปแช่เย็นให้แซ่บ
เขาแม่นบ่เว้าหยอกเล่าว่าเนี่ยบ่ได้กินครับ
บ่ได้แม่นอันของซื้ออันในตลาดนะ
ซื้อของเลย
ซื้อเงินสักกองนี่หน่วยละ70 บาทแต่ว่าซื้อในห้างน่ะถูกยังบ่ทันได้พายจักหน่วยสี่หน่วย
เจ้ากองเรามาแต่สวรรค์ทุกคน
เขามาขายแล้วลูก ฮะ
เดี๋ยวเขาลดให้ตอนที่ละหน่วยละ50
เขาขายรถ
เขาขาย
ขายลงห้าง เอาลายหั่นนะ
นั่นแม่นั่นแหละ
ไม่นะเฮ้ยพี่นึง
แซ่บเอ้ย
หวาน
ไม่หวาน
กินกับเขาเนาะป้าเธอขึ้นมาเมื่อยๆนะ
ลูกว่าจะปลูกแล้วเกี่ยวข้าวดอแล้วนี่กับลุงรัก
ปลูกโลนะปลูกยังก็ได้
ปลูกลงมาโกกระเดา
ว่ามันเป็นจะเสื่ออยู่นี่
เอาอันนี้ได้เว้ากันแหละ เกี่ยวหมอซอดมาซอดเอา
เราโม่บ่ ผี
ซอดง่วน
กับผีเป็นพิสูจน์
ปลูกมันได้พันคุ้ม
ปลูกยังคันเฮ็ดยังตั้งใจเฮ็ดนั่นก็ได้เอาแบบเฮาใจกวงเบิ่ง ปลูก
สิกล้าเบี้ยมันก่อน
ลุงหลักเราเคยเห็น
เบี้ยงูบ่ เบี้ยงู เบี้ยงู
แซ่บพี่น้อง กินผัดกะเพรา บ่ได้กินแต่เหิงอ่ะ ผัดกะเพรากุ้ง ส่วนใหญ่นะ ถ้าบ่มีบ่เฮ็ดแล้วบ่ค่อยได้กินในบ้าน
บ่ค่อยมีใครเฮ็ด
มันจะเฮ็ด บ่แม่นว่าบ่อยากเด้ บ่มีคนเฮ็ด
บ่มีคนเฮ็ด อยากอยู่ บ่มีคนเฮ็ดพี่น้อง
แต่มันอยู่ใหม่ๆนะ ผัดนกดอก ผัดกะเพรานก พ่อใหญ่เรามักให้เราปั่นข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บแล้วอะ
ใครยังลงมาอีกวะ
กินแบบนี้คือบ่ขึ้นมาวางกระจกนะ
อิ่มละ
กินมันอิ่มเลย
กินอิ่มไหม
เขาสิพาลงทุ่มหนึ่งสิพาขึ้น
พายาว
แต่ว่าทุ่มหนึ่งมันยังบ่ทันได้มืดเด้อพี่น้อง ยามหน้านั้นครับ
ทุ่มหนึ่งกี่ตะเวนท้องการตกนะ
บ่ ดำนายังมื้อแลงบ่ได้เมื่อย มันบ่มีแดดนั่นเด้
เห็นบ่มาวานนี่นะ มาฮอดเฮือนเนี่ยก็สิทุ่มหนึ่งละ
ดำม่วน
แต่ว่าค่ำจังลง
มันค่ำแล้วเนี่ย
ตอนเช้าเพราะว่ามืด ฝน
ยามโมง
ยามมื้อแลงเพราะว่า
เอ้ย ถึงตี 2
ให้พ่อใหญ่ชาลงไถนาค่ะ
เอ้ย พ่อใหญ่ชานั่งก่อนจักหน่อย
ลงหาไถ
มันย่อยก่อน
ไถเพื่อสิแล้ว มวยมันไถยาว บ่คือไถน้อย
โอ้ย
ฟ้าวกินฟ้าวไปพี่น้อง ช่วงยามไฮ่ยามนาสิบ่มีเวลานั่งเวลานอนเนาะ นอนก็บ่ค่อยอิ่มดอก ตื่นแต่ดึกแต่เช้า ฟ้าว เมื่อก่อนแฮงตอนนั้นข้อยเฮ็ดนาเหล้ากับยายรุ่นน่ะ ตื่นแต่ตี 1 ตี 2 พุ้นน่ะ นึ่งข้าวแล้วก็ปั้นข้าวจี่ จี่ข้าว แล้วก็ปั้นไผปั้นมัน แล้วก็ย่างออกนา ย่างทางเป็น 2-3 กิโล ออกนาน่ะ ออกฮอดนายังบ่ทันแจ้ง ยังมืดอยู่ ตี 4 กว่าสิไถนา คาดนาดำนา แล้วเป็นไฮ่จังแจ้ง
กี้นาเรานะคือว่าหลายๆ ไปเบิ่งคู่มื้อน้อยเดียวหนึ่งได้ ไปคู่มื้อนี่คือว่า
นาเรานะ
นาบ่ได้พอ 10 ไฮ่
นาเรานะ มันเอาเจาะอยู่เลย
ก็นั่นแล้วไปแต่บ่จุข่อยเฮ็ดตะกี้น่ะหลายๆ เพื่อสิแล้ว
หลายแล้วก็เอากล้วยไทย
ตะกี้เถียงกันนี่นี่ ตะกี้มันบ่มีนาฬิกาเนาะ เดือนแจ้ง ยายรุ่นปลุกเป็นดำนาเพิ่นว่ามันตี 4 ตี 3 ตี 4 พากันไปดำนา ยันยายรวยฟัง พากันย่างไปก็ยายบุญ ยายรุ่นน่ะเอางัวควายไปผูกมันก็นอนเนาะ เพิ่นเอางัวควายผูกคือมันกินหญ้ามันคือนอน มันเดือนแจ้ง ที่ใดได้แล้วตี 2 ซุมข่อยไปแล้วมันบ่แจ้งเทื่อ ไปหาไปนอนกองแถวข้างหน้าน่ะ นอนให้มันแจ้ง มันบ่มีนาฬิกาเบิ่งว่ามันจักโมงจักยาม ไปดำนาน่ะ ไปนอนแถวข้างหน้าน่ะ
ฟังแต่เสียงไก่ขันแล้วนี่ก็
ซุมื้อนี้เฮ็ดนาบ่ค่อยตื่นเช้าตะกี้
ถ้ามันศีลวันพระ
ตะกี้ย่านแต่บ่แล้ว ตื่นดำนาตั้งแต่ตี 3 ตี 2 ตี 3
อิ่ม
เพื่อแจ้งแล้วเป็นไฮ่
ตื่นว่าตื่นตี 4 แล้วตี 2
อ้ำเดือนแจ้งลุกมาแล้วมันแจ้งเบิดน่ะ
บ้านเฮายามเดือนแจ้งมันแจ้ง
ด้วยดำกับชีวานหนึ่งเต็กและดำมันบ่เห็นหุ่งมันมืดพ้นแล้วก็งมหากกเขาบ่เห็นแล้วก็พากันนั่งอยู่กันหน้าถามมันแจ้ง ชีวานหลับ
อิ่มแหละ กินกินฮะ กินไม่อิ่ม
กินข้าวแล้วตบท้ายด้วยของหวาน ลอดช่องมันคือบ่กิน ลองซีมมึงเนาะ ข้อยยังบ่ได้ซีม
มันแน่นท้องเลย
มันต้องกินเย็นๆ
เมื่อยกับค่ำยังกิน
ยังก็ซีม ยังก็ซีมเนาะ โอ้ย แต่
อย่ากินหลายเลยเมย กินแล้วไปก้มน้ำหน้ามันไหลโจก
ก้มบ่ได้เด้อ ก้มมันไหลออก
กินหลายนะก้มมาได้ไหลโจกออก
ใครเขาได้นอน
มันหนีบท้องเจ้าของแล้วมันก้มสั่นหัวลงเด้
แซ่บแซ่บ กินเยอะฮะ นะ เอาไปให้ป้าบุญเถอะ
มันหวานเขากินบ่ได้อิ่มแล้วก็
อิ่มข้าวพี่น้องจ๋า เจ้ากะทิทำบ้างเนาะ
ว้าวโลด
จ้ำ
ขยันไหมลูก
หวานหมากแตงมันแซ่บ
นี่ยายบุญน้ำอารมณ์
มันหอมมันหวาน
ตามด้วยของหวานพี่น้องจ๋า
นั่นแล้วแม่นบ่แน่นท้องเลยอยากซด
กินข้าวแล้วแล้วกินของหวานต่อ รสช่อง
จะเข้าเลย
เฮ็ดเวียกเมื่อยๆกับค่ำจะขึ้นมาสด
มันหอมหมากแตงแล้วมันเข้ากับกะทิมันแซ่บนะ
แซ่บ เฮ็ดหวานหมากแตงเนี่ยแซ่บ มันหอม มันหวาน
เนาะ คันกินซื่อๆมันหอมซื่อแต่มันบ่แซ่บนะ
เฮ้ย เอาไปปั้นใส่กระแลมแล้วก็หอมๆเลยนะหมากแตง
ยายบุญโทษ
แซ่บเลยยาย
ยายก้มบ่ได้
ยังยาย ดำนาแข็งบ่หัวผู้มือดำ
พี่น้องจ๋า ได้มาอันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ สู้ต่อไปพี่น้องจ๋า กว่าสิแล้วดำนากัน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
สิกินหยังบัดนี้มีแต่แนวแซ่บๆ